โทรหาเมียก่อน จะเอารถจะขั้น ที่รักจ๋า พอดีเขาจะซื้อรถอ่ะ ออกเป็นชื่อตัวเองเลยนะ ผ่อน อ่า ผ่อนหมดจะได้เป็นชื่อตัวเอง เดี๋ยวเขาจะผ่อนเองนะ เดี๋ยวเราไปดูรถกัน ออกเป็นชื่อรถตัวเองเลย พอผ่อนเสร็จจะได้เป็นชื่อตัวเองเลย เดี๋ยวเขาจะผ่อนให้ นะ อย่าไปหลงเสียเด็ดขาดครับพี่น้อง <laughs> ไอ้คำว่าไอ้ออกเป็นชื่อเมียนะ แล้วเจ้าของสิผ่อนเอง
เออ
นะ ผู้หญิงทั้งหลาย
อืม
อย่าไปหลงเสียเด็ดขาด
อืม
นะ เวลาจ่ายค่างวด เป็นยังไงฮู้บ่
ครับ
ถือมาแล้ว ลูกค้าว่าให้ฟัง
เออ
นะพอเวลาจ่ายค่างวด เอาใส่ว่าเจ้าของสิผ่อนเองอะ
อืม
นะ เอาว่าตอนไหนอีกล่ะ รถไปซื้อผู้ใดผู้ใดก็ผ่อนเมียงมันเหรอเขาไม่ได้มาท่วงคอยเด้อเออ เอาคือว่าแมวแมวสั้น <laughs> คือว่าแมวแมวตั้งสั้น
เอาก็คือบ่ว่าหมาโลด
<laughs> คือว่าแมวแมวตั้งสั้น เอาบ่ผ่อนก็สร้างมึงแล้ว ซื้อมึงติดแบล็คลิสต์ที่ผู้ใดซื้อกูได้มันอ้าวว่าแมวแมวสั้นผู้ใดคนทุกข์ปะเนี่ย
เออ เฮาแหล้ว
อ้าวกับเมียแล้วทุกข์แล้วปะเนี่ยเออ
เออ
ก็เพราะไอ้ไปหลงเซียนมานะออกเป็นซื้อเจ้าของ
เจ้าของ
นะสุดท้ายเป็นจังได
เออ
เออเฮาใช่ผ่อนเอง
เออ
เออเป็นจังไดเนี่ยไผผ่อนมาเนี่ย
อืม
บักเจ้าของรถน่ะละผ่อนน่ะซื้อผู้ใดผู้นั้นก็ต้องรับผิดชอบครับพี่น้อง
เมีย อืม อืม
อย่าไปหลงเสียเด็ดขาดเอ้านะ <laughs> อัปเดตรถเข้าไหมกับไอ้เหลืองซิ่ง เหลืองซิ่งนี่มีฉายาว่าอะไรดี
อา
เหลืองซิ่งเนนคำ
ยังอยู่อยู่บ่
<laughs>
อยู่ทางไหนน้อ
โอ้ไม่ไม่ไม่เอาเนนคำดีกว่า
เอาพี่แพร แพรรี่ก็ได้
เหลืองซิ่งท่านสมปองเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
พาดพิงอีกแล้ว เออ
เอา
กะ กาโตะ กาโตะ อา
เหลืองซิ่งกาโตะเออโอเคโอเคอ่ะผู้ใดจะจองเหลืองซิ่งกาโตะป้ายฟรีดาวกับค่างวดหกพันนะบอกไว้ต้นคลิป
อา เออ อา
อย่าไปหลงเสียเด็ดขาด
เด็ดขาดเลยพี่น้อง
ไก่คำว่าเอ้ยเอาออกเป็นซื้อเจ้าของเลยผ่อนเสร็จจะได้เป็นซื้อเจ้าของจะได้มีเป็นทรัพย์เป็นสินนะเป็นตั้งใด
อืม อืม
พอออกมาแล้วค่างวดมาเป็นตั้งใด
เป็นจั่งใดล่ะ
บอกเกี่ยวกูได้ซื้อผู้ใดก็ <laughs> ซื้อบักแดงกับบักแดงก็ผ่อน <laughs> ผู้ผัวก็จะว่าเส้นแหละแต่โคตรแม่มึงเนี่ยเออโมเมนซื้อกูปล่อยยึดที่ล่ะปล่อยก็ปล่อยยึดที่ล่ะโมเมนซื้อกูอะ
เออ เออ
นะสุดท้ายเป็นยังไงเมียก็ต้องผ่อนจะก็นั่งให้เฮ็ดโอทีไปดินี่เออไปขอเงินพอเงินแม่มาผ่อนซอยกันไปนี่
อืม
นะผู้ผัวไปไหนกินเหล้าปุ๊บ <laughs> ขับรถไปเที่ยวเลาะโอ้ยบู้เด้อ
บู้เลย รถเมีย เมียผ่อน
นะผู้ใดถือจังซี่นะ
อืม
ผู้ใดถือจังซี่นะบอกให้อ้ายฟัง
เออ เว้าสู่กันฟังดู
เออเนี่ยกูว่าเบิ้งอยู่นี่ก็แมนอีหลีครับไอ้เสียมเจ้าเว้าถืออีกแล้ว
แม่น แม่นเลยอ้าย อืม
คอยที่ถือมาแล้วติดแบ็คลิสต์เท่าชุกมือนี่ก็ย้อนแบบย้อนบอกว่าเออออกไปชื่อเจ้าของเลยเด้อเดี๋ยวเฮาชิพรเองวันนี้อย่าไปหลงคารมเด้อพี่น้อง
โรแมนติกขึ้นมาทันทีเลย
เอออย่าไปหลงคารมนะคิดเจ้าคิดว่าเจ้าที่มีทรัพย์สมบัติอุ้ยคือคักแค่ว่าหัวกู
อืม ผัวซื้อให้
ชิพรรถให้กู
อืม
ออกพอรถเบิดก็จะได้เป็นซื้อกู
อืม
นะเจ้าเจ้าเจ้าหูบ่ทันผู้ชายเจ้าหูบ่ทันผู้ชายเดี๋ยวบอกไว้ก่อน <laughs> เออนะคันผัวบอกเจ้าจังซี่ไอ้เสมจะมีวิธีแนะนำ
จั่งใดครับ
บอกเลยว่าอ๋อให้ออกเป็นชื่อตัวเองแหละดีแล้ว
กู้ร่วม อืม
ให้ออกเป็นชื่อตัวเองเลย
อืม
แล้วถ้าตัวเองอยากให้เป็นชื่อเราให้ผ่อนเสร็จแล้วให้โอนเป็นชื่อเรา
อืม
โอเคป่ะ
โอเค
อ่าจะได้หู้ทันมันก็บอกว่าอยากให้อ่าเป็นชื่อของมีรถให้ผ่อนเสร็จแล้วให้โอนมาซื้อเฮา
เออ เรา
โมเมนต์ว่ายังผ่อนบ่เสร็จบ่มีเล่ม
อืม
นะอันนั้นเขาหาหนี้สินในเมืองกับพี่น้อง
อืม
<laughs> ขันมันมาผ่อนมึงติดแบล็คลิสต์
อืม
โอเคป่ะ
โอเค
อ่าต้องห่วยทันผู้ชาย
โอ้ย ทันเดะ
ห่วยทันเด้นะเออพ่อแม่เลี้ยงมาพี่น้องจะถือผู้ชายต้ม <laughs> เออเมื่อกี้จะบอกถือกล้องถือกล้องนี่ปากหวานครับพี่น้องปากหวาน
ปากหวานปากหวาน
<laughs> ติดคาล่มปั๊บปุ๊บเจ้าเป็นหนี้ทันทีพอเป็นหนี้แล้วเป็นทันทีมันนี่
จริง
เออทิ้งไปลำบากพอลำบากแม่คนที่เลี้ยงดูเขามาหุ่นปะนี่กูบอกมึงแล้วมึงจะไปเสียผู้ชายสุดท้ายเป็นไหน
เออ
ไปมีเมียคนใหม่เออ
อืม
รถกระปอยถิ่ม
แม่น
สุดท้ายนะผู้ที่จะตกระกำลำบาก
ครับ
นะคนเมียนั่นแหละคนเมียที่คนออกรถให้เขาแหละ
แม่นๆๆ แม่นครับ
ถือทั้งเขาทิม
อา
นะเหลือทิ้งไว้เพียงแค่น้ำตา
แม่น
แล้วก็เครดิตแบ็คลิสต์นะสุดท้ายติดเครดิตแบ็คลิสต์ไปหาผัวใหม่ก็ยากพอไปหาผัวใหม่ผัวใหม่ก็ว่าเออที่ออกรถออกล่า
ครับ อา
โอ้ยกูเอามึงดอก
อา
ออกรถให้กูก็ไม่ได้อีกนะ
เออ
<laughs> ก็จะเป็นกันสั้นอีก
อุ๊ย คือทุกข์แท้ล่ะสาว โรตี
เพราะฉะนั้นนะขันมันบอกว่าออกออกรถให้เขาเนี่ยเขายีพรเองบอกเลยอ่าถ้าตัวเองไม่ออกเอง
อืม
ก็เอาพ่อแม่ตัวเองมาออกสิมันจะลำบากอะไรกับเรากับพ่อแม่เราอย่าไปออกแค่เด็ดขาด
อืม แขกทางไหนล่ะ
นะ
คือขี่ บี เอ็ม มาหา
นะว่าตั้งให้พ่อให้แม่มันออกบอกเลยโอ้ยไม่หรอกเราอ่าเราไม่อยากได้รถ
อืม อืม
อ่าถ้าถ้าถ้าอยากให้เป็นชื่อเราให้ผ่อนเสร็จแล้วให้โอนเป็นชื่อเรา
โอนเป็นชื่อเราเออโอเคครับ
โอเคบ่ เอาเบิ้งรถยัง
บ่ได้เบิ่งเลย
เหลืองซิ่งกาโตะอ่ะเป็นยังไงยังไงไปโชว์หน่อยดิโชว์หน่อยดิ
เป็นยังไงเป็นยังไง โชว์อะไร
เบิ้ลตับสับระเบิดดิ
เอ๊ย ต้องโชว์แล้วครับจังหวะนี้
วนมานี่หน่อย หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
ฟรีดาวกับค่างวดหกพันวัยรุ่น โอ้โห เหลืองซิ่ง
อืม
เหลืองซิ่งกาตก มาฝาคาร์บอนหน้าฉลามบก เครื่องเดิมๆ remap มา อ้าว จบศูนย์บาททุกอาชีพ ฟรีดาว ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน บัตรประชาชนใบเดียว นะจบศูนย์บาท วิธีการจองกดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชน เบอร์โทร ที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้น เดี๋ยวอ้ายเดี๋ยวเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง พิมพ์คำว่า
สุดครับพี่
พิมพ์คำว่า
แจ๋วครับพี่
พิมพ์คำว่า
จวดอีกแล้วพี่
พิมพ์คำว่า
จัดให้ผมหน่อยครับพี่
พิมพ์คำว่า
ผมอยากเป็นหนี้กับพี่เสม
โอเค แชร์ไป อย่าไปหลงเสีย ออกรถเอ่อออกรถเป็นซื้อเจ้าของนะ เดี๋ยวเฮาชีพรเองวันนี้
เออ
อย่าไปหลงเสียคำนี้
อืม
ตกนรกทั้งเป็น บอกไว้ก่อน แก้ว